โอเคอาจารย์พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
หลายคนกลับมาถามผมบอกว่า ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว ยิ่งสูงก็ยิ่งมีโรคประจำตำแหน่ง ไม่ใช่โรคประจำตำแหน่งนะครับ มีโรครุมเร้ามากขึ้นเลย เยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ถามกลับบอกว่าเอ๊ะคุณเคยกลับมาดูไหมว่าการที่คุณยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ย มันเกิดสมดุลที่ผิดเพี้ยนไปไหมนะครับหรือเกิดการที่เราใช้ชีวิต บางอย่างที่มันโอเวอร์ไป นะครับอย่างบางคนบอกว่ายิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งนั่งโต๊ะมากขึ้น เดินน้อยลงมีอะไรฮะคนที่อยู่รอบข้างมาปฏิบัติมากขึ้น การที่เราต้องเดินไปกินอาหารก็ไม่มีแล้วมีพิซซ่ามากองอยู่ที่โต๊ะ แล้วอาหารก็กลายเป็นอาหารขยะมากขึ้น และมันเกิดการอะไรฮะเพี้ยนของความคิด ตรงนี้ เราเข้าสู่วัฏจักรที่เราเรียกว่า bad loop โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ สังเกตดูบางครั้งเราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าปัจจุบันเนี่ยเราเกิด สมดุลในชีวิตไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิสิกส์เรานะครับร่างกายเราเนี่ยเราเหนื่อยง่ายไหมนะครับอันที่สองคืออารมณ์ของเราหงุดหงิดง่ายหรือเปล่า อันที่สามคือความคิดหรือ mental เนี่ยมันปลอดโปร่งไหม แล้วสุดท้ายเลยก็คือโซเชียลของเราคือคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเจอหน้าเราเป็นไงครับโอ้ยสดใสซาบซื่นหรือว่าเกิดอาการที่ไม่อยากเจอหน้าเราเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่สมดุลตรงนี้เริ่มเสียไปเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาแล้วหาองศาที่หายไปแล้วก็สร้างสมดุลใหม่ขึ้นมานะครับว่าอันที่หนึ่งคือร่างกายเราฟิตหรือเปล่านะครับผู้บริหารหลายท่านเคยมาบอกผมบอกว่าการที่มี maturity เนี่ยไม่ใช่แค่ maturity ของเรื่องความคิดนะครับแต่ต้องเป็น maturity fitness คือ fitness ทั้งในแง่ของ physical คือร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เรามองง่ายๆว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะ วิ่งนะครับสัก5กิโลได้ไหม10กิโลได้ไหมโดยที่เรายังหล้าๆอยู่ บางคนบอกว่าพอผมมี physical fitness เนี่ยแทนที่จะมีแค่ความคิดดีๆมันกลับกลายเป็นระหว่างที่วิ่ง10กิโลเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดความคิดใหม่ mental เกิด fitness ขึ้นมาอารมณ์เริ่มผ่องใสมากขึ้นนะครับพอไปเจอเพื่อนรอบข้างเป็นไงครับโซเชียลเริ่มอะไรฮะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเริ่มมีคนทักบอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าตามันดูเด็กลงนะครับแล้วทำไมเพื่อนๆมักจะอะไรฮะ มาสังสรรค์กันมากขึ้น อันนี้คือความสมดุลที่เกิดขึ้นซึ่งบางทีมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ อย่าลืมกลับมาดูองศาในชีวิตเราที่ขาดหายไปไม่ว่าจะเป็นองศาเรื่องร่างกายองศาเรื่องความคิดองศาเรื่องอารมณ์หรือว่าองศาเรื่องสังคมที่เราอยู่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามันไม่สมดุลในขาใดขาหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้อีก 3-4 ขามันเริ่มเพี้ยนไปด้วยเหมือนขาโต๊ะนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในทั้ง4มิตินะครับมันก็จะเกิดองค์รวมใหม่ของชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตที่อะไรฮะมีชีวามากขึ้น มีเพื่อนฝูงที่มีเสียงหัวเราะมากขึ้นมีอารมณ์ที่แจ่มใสแล้วก็มีอะไรครับ มีจิตใจที่คิดอะไรใหม่ๆได้ดีขึ้นเสมอนะครับลองกลับมาดูนะครับว่าตอนนี้ตาชั่งของสมดุลเราสมดุลอยู่แล้วหรือยังโอเคขอบคุณครับ